And we danced all night to the best song ever. We knew every line. Now I can't remember how it goes, but I know.
โอ้ยดีนะมี belt อ่ะมึงใช่ ทำไมเมื่อกี้เราไม่เป็นไรวะฟิล์ม
นั่นดิมันไม่เป็นไรเลยวะ
พอ belt แน่ๆเลยว่ะ
แล้วเบลช่วยอะไรเราอ่ะ
ใช่สิเราต้องหาคำตอบกันนะคะ
กัน อืม กัน
ไง อันนี้ใช่ไหม
เดลินิวด้วย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะว่านะ
หัน หันหน้า
เข็มขัดนิรภัยอ่ะ มันมีสี่จุด ซึ่งมันจะล็อกเราไว้ไง นี่นะ ที่มันเป็นอย่างนี้ได้เพราะว่ามันมีลักษณะสายเข็มขัดที่ยึดติดกันเป็นบริเวณของพื้นรถสองจุด และก็เพื่อคาดบริเวณต่างอีกสองจุด ยึดจาก roll bar ผ่านระบบนั่งคนขับมาบรรจบกับสองจุดแรก เข็มขัดนิรภัยแบบนี้นิยมใช้กับรถแข่งทั่วไป หรือว่ารถธรรมดาที่ใช้นะ ซึ่งนี่เป็นกฎของนิวตันข้อสอง คือแรงลัพธ์จะเท่ากับวัตถุใดที่จะเท่ากับอัตราเปลี่ยนแปลงของโมเมนต์ของวัตถุนั้น อ๋อ มึงเข้าใจแล้ว
อ๋อ
เห็นไหมเราปลอดภัยแล้วถ้าเรารัดเข็มขัดนิรภัยเวลาที่คุณขับรถ
And we danced all night to the best song ever. We knew every line. Now I can't remember how it goes, but I know that I won't forget her. 'Cause we